ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องเหตุที่ได้ชื่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นำทางที่ ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ทำให้รู้จักทางที่ใครๆ ไม่รู้จัก บอกทาง ที่ยังไม่มีใครบอก เป็นผู้รู้จักทาง รู้แจ้งทาง ฉลาดในทาง ภิกษุทั้งหลาย ส่วนเหล่าสาวกในบัดนี้ เป็นผู้ดำเนินไป ตามทางอยู่ เป็นผู้ ตามมาในภายหลัง นี่แล เป็นความผิดแผก แตกต่างกัน ระหว่าง พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กับ ภิกษุผู้ หลุดพ้น ด้วยปัญญา ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร สังยุตตนิกาย ขันธวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 17 ข้อที่ 58 หน้าที่ 93 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญา เพื่อ รู้ถึง สัจธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อ นำจิตวิญญาณของเรา ให้เข้าไปรู้ทั่วถึงธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อดำเนินไปตามทาง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บอกเอาไว้แล้ว ว่าจะ มาบอกทางให้ เราทั้งหลายได้เดินได้ พระองค์ได้สร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็เพื่อที่จะบอกทางพ้นทุกข์ให้กับเวไนยสัตว์นั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเป็นโชคอันดี ก็ควรประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อ ทำใจของเราให้